คือส่งซีเรียสแท้วะ
ก็คนกลุ้มใจเนาะเจ้าก็ได้
เรื่องหยังล่ะฮะ
เรื่องผู้บ่าวนั่นแหล้ว
เอ้าเขามีผู้สาวใหม่สันบ่
ก็บ่ละมีผู้บ่าวอีกผู้หนึงมาจีบข่อยซันเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ผู้บ่าวมึงก็เลยเครียดว่าสันเถาะ
มันก็บ่เครียดหยังเด้ล่ะ
ห่วยหมอนี่คือเฮ็ดใจได้วะบ่เครียดเสย
มันสิเครียดจังได้มันโมโหเนาะ
ว้าย
เจ้าซอยข่อยคิดแน่ข่อยควรสิเลือกผู้ใด
เอาผู้ใหม่โลดเสื้อเฮานี่
แล้วเจ้าเอาหยังมาวัดว่าผู้ใหม่ดีกว่าผู้เก่าเอ้า
โทรศัพท์จังสิรุ่นใหม่ๆมันก็ดีกว่ารุ่นเก่าแม่นบ่ล่ะ
โอ้ยอันนั้นมันโทรศัพท์เนาะมันบ่แม่นคน
จังใดกูก็ยืนยันเลยว่าใหม่นี่ดีกว่าเก่า
อีหลีนี่
เออที่สุดในโลกเลย
คันเมียใหม่กับเมียเก่าเจ้าสิเลือกหยังเอานั่นพี่นางมาพอดี
อ่ากูก็เลือกเมียเก่าเหรอเว้ย
บัดนั้นละว่าไม่ดีที่สุด ยืนยันเลยว่าไม่ดีก็เก่า
เฮ้ยถามจังได้มาถามจังสั้นบ่เบิ่งสถานการณ์เลยวะ
เป็นอะไรคะ
เหยียบตอปอ
คุณยาย
จ๋า
คุณยายมาหาหมอนะคะ คุณยายไม่จำเป็นต้องใช้คำย่อนะคะ ถ้าคุณยายเหยียบตะปูก็บอกเหยียบตะปูมาเลยนะคะ ไม่ต้องย่อหรอกค่ะคุณหมอไม่เข้าใจนะ
โอ้ยหมอเอ้ยฉันไม่ได้เหยียบตะปูฉันเหยียบตอปอจริงๆตอปอจะตอปอไม่ได้เหยียบตะปู
ไม่ต้องย่อค่ะคุณยาย
ไม่ได้ย่อได้แย่หรอกจ้าตอปอจริงๆนั่นแหละจ้า
โอ้ยจะเป็นบอกบ่เข้าใจเนาะเหยียบน้ำก็ว่าเหยียบน้ำเหยียบไม้ก็ว่าเหยียบไม้เหยียบเหล็กก็ว่าเหยียบเหล็กเหยียบหินก็ว่าเหยียบหินอันนี้ตอปอตอปอตอปอให้จูจักลงหัวปอดอยู่
มันไม่ได้เหยียบไม้ไม่ได้เหยียบเหล็กไม่ได้เหยียบตะปูมันเหยียบตอปออีหลี อัดปอเขาตัดไปแซ่น้ำมันตัวแหลมๆแล้วกูไปเหยียบมันน่ะนะ มึงจักตีปอ แล้วเข้าไปเฮ็ดเสียงเก็ดข้าวนั่น แล้วแม่มันผูกคอตายนั่น อันนี้ยอดมันมีอยู่ต่อปอนั่นน่ะ
ยอดเป็นหยังล่ะ
เตะปาก ฟังมา
วันก่อนพาเด็กไปเที่ยวเกาะเสม็ดมา ไม่ได้นอนเลย
ทั้งคืนเลยเหรอคะพี่
ไปเช้าเย็นกลับ เสียเวลาใช่ไหมน้ำมันเก้าห้าเต็มถังเลยกูจ่ายเอง รักเขา
พ่อใหญ่เจ้ามีเงินอยู่บ่ ก็ให้ข่อยขอแหน่ข่อยบ่มีเงินค่ารถจักบาท
ห้อยก็บ่มีแล้วพอก็มีร้อยเดียวนี่แหล้วพอได้ค่ารถกลับบ้าน
โอ้ยเฮ็ดจังใดน้อสั่น คันพ่อใหญ่ให้ข้อยกะสิมีแนวตอบแทนอยู่ดอกเห็นว่าก็ได้
ห้อยแม่นบ่
เออ อยากเอาหยังข่อยก็สิให้
ห้อยก็เอาหันแล้วแต่ว่าให้ได้ห้าสิบบาทนึงเด้
แน่
ที่เหลือพ่อก็สิได้เป็นค่ารถกลับบ้าน
โอ้ยคันห้าสิบบาทก็เข้าได้เครื่องเดียวเท่านั้นแล้ว
ว้าย คือว่าจังสั่นว่ะ คือสิเขาได้เครื่องเดียว
ก็ห้าสิบบาทเนาะร้อยหนึ่งก็ไข่แน่ล่ะบ่
เอาร้อยก็ร้อย กูสิโจย่างเอาดอก
เพีย
แม่บอ เบ้าอยู่ โอ้ยทำงานเป็นเสมียน เงินเดือนหมื่นห้า จ้าแม่ โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย อ๋อ ผู้ชายบ่แม่ ผู้ชายกับมามักหลาย